นั่น โฟมจมน้ำ อุ้ยปลาไหลไงครับผมพี่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เห็นแต่หาง บ่เห็น หลังนี้จมครับ จมอีกแล้ว มึงครับผมนี่ ปลาอะไร อุ้ยหลังนี้จมอีกแล้วครับ <laughs> อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่เอา สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติมาอีกแล้ว พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ลอง ของลองของใหม่ <laughs> นี่ครับผม เพิ่งเฮ็ดมาเมื่อกี้เลยครับ ประมาณสิบสองหลังครับ มาทดลองมึง ถ้ามันคือสิ สิใส่สิไปเฮ็ดมาอีกจักสิบหลังครับ นี่ เบ็ดโฟมครับผม เหยื่อเป็นหมูครับนี่ เหยื่อหมูหมูติดมันครับ หมูสามชั้น ที่มาใส่หม่องนี้เพราะว่ามันหกพี่น้องครับ แล้วก็ผมเคยเอาแมงกีซ้อนมาใส่แถวๆนี้แหละใส่บ่หลายละเจ็ดแปดหลังมานี่ มันขาดครับอยู่นี่มันหลุด มันถอนเบ็ดออกเลยบ่ได้ลงคลิปให้มึง ผมมาใส่อยู่นี่แหละลงยากๆจักหน่อย โอ้ นี่ครับมันหกแบบนี้ ที่ใส่กะ หมูมั่วครับผมลองมึง เพิ่งก็เคยลองที่กันล่ะพี่น้องครับ มีอ้ายไส้แนะนำมา ว่าลองใส่เหยื่อ เนื้อหมูมึง อุ้ย เป็นจั่งซี้ หมูสามชั้นล่ะครับ เกาะจังซี่แหละครับผมหมูมั่วไป ผมมีสูตรนะครับ ลองมึงครับ นี่ หมายกันจังซี่ละ หกหก ลืมบอกครับสายที่ผมใส่เป็น สาย พี อี ครับ สาย พี อี ที่ตกปลาล่ะครับผมแปดสิบปอนด์ ซื้อมาว่าที่ หาใส่ปลาไหล น้ำหู <laughs> ว่าท่านได้ใส่ ไปใส่สองเที่ยแหละครับบ่ได้จักเที่ย ใส่เที่ยวแรกก็ เขาเจ้า ตัดเอาเบ็ดออกตัดเบ็ดไปเลย ได้ไหมพอดี <laughs> เคลียร์หมอง เคลียร์หมองใส่ นี่สิแหละครับผม เดี๋ยวไปใส่น้ำปลาปลามันย่างบ่ได้ครับ เหยื่อกีซ้อนมาใส่บ่ถือก ถือกอยู่มุมนั่น ตอนนี้มันขาด หาใหม่เคลียร์ เห็ดปองดีๆกันครับ อู้เลิกเลยครับนี่ มันตื่นๆ โอ้กินใส่ได้เลย เป็น หมูสามชั้นข้างสต็อก ตะโดนและล่ะ เราไปเฮ็ดกินกับบ่คือ ว้ายเสียบยากจ้ะพี่น้อง อยู่ในช่องฟิตครับผมเลย สับ สับบัดนี้บ่ฮู้ว่ามันเป็น ชิ้นจั่งใด ก็เลยหมุนจั่งซี้ล่ะ โอ้เสียบ หยาบแท้เนาะ ชึบไป ไปน้ำขอบขอบนี่หกๆไปนี่ละ ไปครับผมใส่ก้อนบาทเลยพี่น้อง โอ้ยบางทางมาพี่น้องครับน้ำท่วมหัวเข่า เอ้ย คิดถือคือคิดผิดเนาะนี่ หลังนี้มันมีโฟม เป็นไม้ครับ เห็นไหม มัวๆที่ละ โอ้ยน้ำเต็มเกือบ พี่กายมาใส่หนูอยู่นี่แหละครับผม น้ำมันน้อยนี่หนู ปีนี้บ่มีครับ นี่หลังสุดท้ายเขา เป็นไม้ นี่ โอ้โอ้โอ้หมื่นหมื่น นี่ครับผม น้ำร่องนี่ละ ย่างย่างยากน้ำเลึก โอ้ย เดี๋ยวทำมาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้า ทางมาไหม โอ้น้ำเต็มรองเท้าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมึง สิคือบ่ น้ำเต็มรองเท้า เลิก เปียกเม็ด กางเกง ว่ามันถึงย่างง่ายๆ มื้อเช้าครับผมเจอกัน จะได้ผลบ่ ผักใส่หัวกันช่วงนี้ บ่ค่อยกินปานใดครับ จากสองสามมื้อก็สิ ใส่หัวอีก เบ็ดเฮา ฮ่าเมื่อย สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ได้เวลามายาม เบ็ดปอมเฮาล่ะเหยื่อหมู เป็นจั่งใดน้อครับคือบ่น้อ สายคืออยู่คือเก่าอยู่ อย่างนี้ <laughs> อู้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  น้ำเต็มขา บ่ถือครับ มีหยังกินเลย สิบสองหลังครับผม ถือว่าถือก็สิได้ลงให้เบิ่งนะครับผม โอ้ยสายบ่ตึง ปลาไหลบ่มีบ่เนาะ เอาหลังนั้นเป็นยังจมครับผม นี่ ต้องมีหยังถือละ จะสั่นบ่จมดอกนานโอ้ย คือบ่ออกล่ะพี่น้อง หนังหมู ใส่ยากคักตอนใส่ หลังหลังต้นหนาจมครับ มันสิได้รุ่นอยู่ติครับผม โอ้ยหนังหมูดึงบ่ออก เก็บก่อนละ มองนี้เคยถือ เคยพาเบ็ดผมขาด เอาไปแกะอยู่บ้านครับ หลังนี้ แหม มันดึงครับ มันดึงครับผม นาน ผมจมน้ำ อุ้ยปลาไหลไงครับผมพี่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเห็นแต่หาง อื้อหือ เดี๋ยวนะ หึปลาไหลบ่เห็นครับ เฮ้ยล่ะ พี่ โอ้ สายจากหน่อยเด้อพี่น้องครับ ใจเย็นๆครับผม โอ้ยเดี๋ยวขอปลดก่อน อื้อหือ หนึ่งแต้มนี่พี่น้องครับเบิ่ง เนื้อหมูตอนใหญ่หลายมันกลืนบ่ได้ ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ก็แจ๋ว หนึ่งแต้มเข้าท่า สิใส่อีกอยู่มื้อแลงสิเฮ็ดเพิ่มครับ น้อยโพดสิบกว่าหลังนึง เฮ็ดมาลองซื่อๆ บ่ถือแล้วครับนี่ ใส่เงียตอนใหญ่ไปบ่ กลืนบ่ได้ไหม สิกินอยู่ล่ะมันกลืนบ่ได้ โอ้ยหลังนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่ สิไปเอามีดปาดออก เหยื่อ ดึงออกบ่ได้เลย หนังหมูมันหยาบครับ โอ้โหจมอีกแล้วพี่น้อง แจ๋วครับผม จมอุ้ยหลังนั้นหลังนั้นบ่เห็นเลยบาดนี้ นี่หลังนั้นบ่เห็น หลังนี้จมครับ จมอีกแล้ว มึงครับผมนี่ ปลาอะไร อยู่บ่ บ่เหลือแล้วครับตายแท้ถ้าถือ โอ้ยหลุดครับผม ปลาไหล บ่หลุดบ่หลุด ไอ้ไหลอีกแล้ว ไอ้ไหลอีกแล้วสองแต้ม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้โห ที่เด็ดครับเหยื่อหมู เบิ่งพี่น้อง ใส่ด้วยกันเลยครับ แหม หลังนี้เบ็ดผมอยู่ใส่โอ้ปุ่นจมอีกแล้วครับผม ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ จมน้ำแบบนี้ มันจะเหลืออยู่บ่ครับนี่ เรื่องพี่น้องครับ จมมิดเลยอ่ะ ดึงโฟมจมมิดแบบนี้อุ้ย โอ้มันกลืนบ่ได้ครับ ผมใส่เงี้ยครับโพดใส่เงี้ย ใหญ่ครับโพด บ่ถือกสงสัยคายครับมันดึงแล้วมันคาย ปึ้ง ความลึกของน้ำ พูดนะ โอ้ ใส่ตอนหน่อยกว่านี้ครับ มือใหม่ โอ้ย สองหลังสามหลัง เดี๋ยวมาเลี้ยงเห็ดเพิ่มอีกสักสิบครับ ใส่หลายๆเลยมาเลี้ยง ว้าย อุ้ยหลังนี้จมอีกแล้วครับ <laughs> อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่เอา อยู่บ่ โอ้ย บ่อยู่ครับผม บ่อยู่ มันคล้ายครับ จมซี่หลัง อู้ เปียกไว้ละ โอ้ ไม่เขาไปใส่ละ เอา ใส่ไม้ไว้หายบาทนี่พี่น้อง ซื้อเลยเนาะเอาพุ่น หลงมองสันตัว หลังใหม่เขา ถือบ่ คือดึงไปคักแต่ เออ บ่ถือ ใส่แง่ใหญ่ไปพี่น้อง มันกลืนบ่ได้ครับ คุณนะ ห้อยมันหมุนนะ เอา อันนี้บ่ถือ เก็บก่อน โอ้เดี๋ยวมาใส่ไหมครับมือแรงจังครับ นี่ครับผมผลงานเขา กันนี่ ตรงนี้ถอดออกได้ที่หลุดไปสองตัวนี่หูสาเหตุเลยครับ โอ้คือเสียงดังจังเนาะ สาเหตุก็คือผมใส่เหยื่อใหญ่เมืองตัวนี้ก็ยังกินไม่ได้ครับนี่ นี่ครับ ผมใส่เหยื่อเกินใหญ่เกินไปปลาไหลก็นี่มีแตะรุ่นนี่แหละครับนี่ มันขนาดครับผม ขนาดใส่เดียวกันเลยครับนี่ บามันสามหลังแล้วครับที่บ่ถือที่มันดึงไปบ่ได้ มานี่หูแล้ว ว่าสิใส่เหยื่อจังไหน หั่นตอนหน่อยๆพอมันกลืนได้ครับ นี่นะครับพี่น้องมือใหม่ มือใหม่หัดใส่ นี่หลังที่มันหลุด มันพันจนว่า พูดนะ ห้อยมันพัน ปกติถ้ามันกลืนลงไปได้มันก็จะไปติดในท้องมันอันนี้มันติดอยู่ปากมันแหละครับนี่ มันพันอยู่ปากมันมันก็เลยหลุดได้ถ้ามันกลืนได้ลงไปในท้องมันเบ็ดกติกอท้อง โอ้หนังเอาหนังมาใส่ หนังหมูมาใส่กับ ยากแล้วครับนี่ ต้องได้ใส่มีดปาดออกแล้วพี่น้อง บ่ขาดเลย อืมขาดแล้ว ก็เสียดายเสียดาย เดี๋ยวมื้อแลงสิมาใส่นี่แหละครับผม นี่แค่แค่บริเวณนี่หอดอันหนึ่งใกล้ๆบ่ถึงสิบห้าเมตร กินไปหาตัวไหม เดี๋ยวเห็นว่าอีกสิบหลังครับเห็นเป็นยี่สิบหลัง เดี๋ยวจะใส่ฟังพุ่นละ โอ้ยยาวไปพุ่นละบาทนี่ ถือว่าเป็นการทดลองที่ได้ผลดีครับ เปอร์เซ็นต์การถือก แต่ว่าหลุดหลาย ปลาไหลหลายครับไม้นี่มันหกมึงพี่น้องครับมันหก เหมาะเลยกับปลาไหลอีกฝั่งหนึ่งกับหกคือกันนี่หมองใส่หลาย ได้แนวใส่ไม้แล้วพี่น้องบาทนี่ กินปลามาโดนเราพักก่อน มากิน เอียนกินปลาไหลกันบาทนี่ โอ้โห สองแต้มใส่ด้วยกันผัดเผ็ด สุดเท่านั้นครับพี่น้องครับผม เบิ่งได้แบ่ง รุ่นกำลังกินครับบ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไป ใส่กำลังกิน เอ้าอย่างใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ล้างใจเราเด้อพี่น้องฝากไว้ครับช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ โอ้โหหมาน สองแต้มหลุดไปสามโอ้เสียดาย ไปครับผมไปเฮ็ดเบ็ดเพิ่มเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ